ออกไปค้นออกไปคว้า ออกไปหา โลกกว้างใหญ่ ออกไปเป็นนักผจญภัยหาคำตอบให้คำถามจากความรู้สู่ความคิดเปลี่ยนชีวิตพัฒนาไป ร่วมสร้างสรรค์สร้างพลังใจ ให้กลายเป็นสังคม ใฝ่เรียนรู้ สนุกคิด สนุกวิทย์ ช่างคิด ช่างสังเก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วก็กลับมาพบกับรายการช่างคิดช่างสังเกตปี สาม โดยอพวชกันอีกครั้งนะคะ
วันนี้นะครับก็ยังคงพบกับเราสองคนนะครับ ผมแบงค์พีรณัฐมณีอินครับ
และจัสนภัสตันทิกุลค่ะ พวกเราทูตเยาวชนวิทยาศาสตร์ไทยนะคะ ก็กลับมารับหน้าที่พิธีกรกันเหมือนเช่นเคยค่ะ
วันนี้นะครับรายการของเรานะครับจะพาคุณผู้ชมนะครับไปรู้จักกับเจ้าสัตว์ชนิดหนึ่งครับ ซึ่งผมเชื่อว่านะครับถ้าผมกล่าวแล้วนะครับ หลายๆคนคงไม่จะไม่ชอบหรือกลัวด้วยซ้ำนะครับพี่จัด
อืม
เจ้าสัตว์ชนิดนี้นะครับก็คืองูนั่นเองครับ
โห
ไม่ทราบว่าพี่จัดกลัวงูไหมครับ
หุยกลัวสิคะแบงค์ทำไมจะไม่กลัวล่ะ
อืมแล้วทำไมพี่จัดถึงกลัวล่ะครับ
ก็งูมันเป็นสัตว์มีพิษนะ แล้วก็ดูตัวนิ่มๆลื่นๆ ดูไม่น่ารักเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิครับผมก็เชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านนะครับคงคิดเหมือนพี่จัดใช่ไหมล่ะครับแต่วันนี้นะครับรายการของเรานะครับจะไปค้นทุกซอกทุกมุมของเจ้าสัตว์ที่ชื่อว่างูกันครับและจริงๆนะครับอาจจะไม่น่ากลัวอย่างที่คิดก็ได้
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ต้องมาติดตามชมกันแล้วล่ะค่ะ ว่าจะเป็นจริงอย่างที่น้องแบงค์บอกไว้หรือเปล่านะคะ เพราะยังไงจัดก็ยังรู้สึกกลัวงูอยู่ดีค่ะ
ทำไมคนทั่วไปถึงกลัวงู
กลัวค่ะ กลัวพิษมันนะคะ ก็กลัวค่ะ มันลื่นๆน่ากลัว
นั่นน่ะสิครับ อย่างที่น้องแบงค์และน้องจัสเขาคุยกันนั้น น้องจัสนี่ก็ยังรู้สึกกลัวงูอยู่ดี แล้วทำไมคนทั่วไปถึงกลัวงูกันล่ะครับ คุณผู้ชม งูน่ากลัวอย่างที่ทุกคนคิดหรือไม่ เหตุใดคนเราถึงกลัวงู หรือเพราะว่าที่ผ่านมาอาจจะมีคำพูดหรือคำสอนเกี่ยวกับงู ว่างูเป็นสัตว์ที่น่ากลัว เช่นการถูกสั่งสอนว่าเจองูอย่าเข้าใกล้งูต้องตีให้ตายก่อน หรือว่าในภาพยนตร์หลายๆเรื่องที่แสดงออกว่างูเป็นเสมือนตัวร้ายที่มีแต่อันตราย ซึ่งสิ่งเหล่านี้เหมือนสิ่งเน้นย้ำที่ว่างูเป็นสัตว์ที่น่ากลัว เพราะฉะนั้นทางรายการช่างคิดช่างสังเกตของเราจึงส่งพิธีกรทั้งสองคนไปยังสถานที่แห่งหนึ่งที่พอจะตอบคุณผู้ชมได้ว่างูนั้นน่ากลัวจริงไหม สวนงูของสถานสวภาสภากาชาดไทยเป็นสวนงูที่มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานถึง เก้าสิบ ปี ซึ่งก่อตั้งโดย ดอกเตอร์เลโอโปโรแบร์ ซึ่งที่นี่เป็นสวนงูแห่งแรกในเอเชียนะครับ แล้วก็เป็นสวนงูแห่งที่สองของโลกด้วย ในสวนงูแห่งนี้จะมีการเลี้ยงงูพิษเพื่อรีดพิษ นำมาใช้ในการผลิตเซรุ่มแก้พิษงูให้กับคนที่โดนงูกัดและสวนงูก็ยังเปิดให้คนทั่วไปที่สนใจเข้าชมเพื่อศึกษาหรือเรียนรู้งูชนิดต่างๆได้อย่างน่าสนใจครับคุณผู้ชม
อืมพี่ชักจะหวั่นๆแล้วสิคะน้องแบงค์ไม่เคยเจองูเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยอะ
จริงๆมันก็ไม่น่าหวั่นนะพี่จัดเพราะว่ามองมองไปเนี่ยงูเนี่ยก็เหมือนเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่น่าจะมีความสำคัญต่อระบบนิเวศของเรานะครับ
อืมอันนั้นพี่ก็ว่าน่าจะจริงนะคะแต่ว่ามันจะมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนอันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
งูนั้นจัดเป็นสัตว์เลื้อยคลาน ลักษณะของงูโดยทั่วไปที่สังเกตได้ง่ายๆก็คือ งูไม่มีขา จึงเคลื่อนที่โดยการเลื้อย ซึ่งง่ายต่อการเคลื่อนที่เข้าไปในที่ที่มันยากลำบาก ส่วนปากของงูนั้นมีเส้นเอ็นที่ยืดหยุ่นได้ดี อีกทั้งกระดูกขากรรไกรล่างทั้งสองด้านไม่ยึดติดกัน จึงทำให้งูอ้าปากได้กว้าง เพื่อกลืนอาหารชิ้นใหญ่ หรือสัตว์ขนาดใหญ่ได้ ลิ้นงูมีความสามารถในการรับกลิ่นจึงเห็นงูแลบลิ้นบ่อยๆ เพื่อรับรู้สิ่งต่างๆรอบตัว แต่ทำไมไม่ใช้ตามองล่ะครับ เพราะว่าตาของงูนั้นไม่ค่อยดีครับ ใช้การได้แค่แยกแสงสว่างจากความมืดนั่นเอง ลำตัวยาวมีเกล็ดปกคลุมร่างกาย โดยทั่วไปเกล็ดของงูจะไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับหน้าที่และการใช้งาน เช่นเกล็ดด้านบนของลำตัวเกล็ดท้องและเกล็ดบริเวณก้น ในประเทศไทยมีลักษณะภูมิอากาศแบบร้อนชื้น ซึ่งเป็นภูมิอากาศที่เหมาะกับสัตว์เลื้อยคลาน จึงทำให้ประเทศไทยนั้นมีงูหลากหลายชนิด ซึ่งไม่น้อยกว่า สองร้อย ชนิดเลยล่ะครับ งูแต่ละชนิดที่พบก็ขึ้นอยู่กับสภาพภูมิอากาศและภูมิศาสตร์ของไทย งูไม่มีพิษมีมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ชนิด ส่วนงูมีพิษมีประมาณ หกสิบ ชนิด แบ่งออกได้เป็นงูพิษบนบกและงูพิษในทะเลดูท่าทางน้องจัสยังอยากเรียนรู้เกี่ยวกับงูอยู่นะครับ งั้นเอาอย่างนี้ เราลองไปดูกิจกรรมบางอย่างของสวนงูกัน มันอาจจะทำให้จัสกลัวงูน้อยลงก็ได้ และนี่เป็นกิจกรรมที่ทางสวนงูจัดแสดงเผื่อให้คนเข้าใจเกี่ยวกับงูเพิ่มมากขึ้นนะครับ และน้องแบงค์และจัสก็พร้อมที่จะรับชมการแสดงในครั้งนี้แล้ว
และนี่นะครับก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่สวนงูนะครับจัดให้ผู้เข้าชมนะครับได้มาร่วมกิจกรรมกันครับ
ผู้เชี่ยวชาญฝึกฝนมาอย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมและน้องๆ ห้ามเลียนแบบนะครับ
เป็นไงบ้างครับพี่จัดหลังจากที่ดูแล้วเนี่ยกลัวงูน้อยลงเปล่า
อืมจะว่าไปงูก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยนะคะแบงค์แต่พี่ว่าเพื่อความมั่นใจเนี่ยเราน่าจะไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับงูมากกว่านี้นะ
ไม่เห็นยากเลยครับเราก็มาที่นี่เลยครับ สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็ยืนอยู่กับสัตวแพทย์หญิงดรลาวัลย์จันโฮมหรือคุณหมอลาวัลย์นะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านงูโดยเฉพาะครับคุณหมอครับไม่ทราบว่าทำไมคนทั่วไปครับถึงมีอาการกลัวงูกันมากเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะพี่จัดเนี่ยครับตัวกลัวเลย
ใช่ค่ะ
หมอเข้าใจว่าเป็นการรับรู้ในตอนที่เขาเป็นเด็ก หรือไม่ก็มีการให้ข้อมูลที่ที่เกี่ยวกับลักษณะของงู
ค่ะ
คนคนนั้นเนี่ยเขาอาจจะไม่เคยเจองูมาก่อน หรือว่าอาจจะมีความรู้สึกไม่ไม่ดีกับงู แต่ระดับความกลัวเนี่ยมันก็มีมีมากหลายระดับจากตั้งแต่กลัวกลัวเพราะว่ารู้ว่างูมีพิษ จนกลัวถึงขั้นที่เป็นอาการทางจิต ที่เขาเรียกว่า ophidiophobia
แล้วแบบนี้อาการกลัวงูเนี่ยสามารถรักษาให้หายได้ไหมคะ
กลัวเพราะคิดว่ามีพิษ อันนั้นอันนั้นอาจจะหายได้ง่ายเพราะว่าถ้าได้รับรู้ว่างูเนี่ยชีววิทยาของเขาเป็นแบบไหน
อืม ค่ะ
วิถีชีวิตเขาเป็นแบบไหน หรือว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นสัตว์ที่จะมาทำอันตรายเราได้ง่ายๆ ก็อาจจะหายได้แบบนี้
อ๋อครับ
อืม
ก็คืออาจจะต้องมีการกระตุ้นให้พบปะหรือแบบว่ามาเรียนรู้ใกล้ชิดกับงูก็หายได้แต่ถ้าขั้นที่ว่าอาการทางจิตอย่างที่ว่าเนี่ย
อืม ค่ะ
อาจจะต้องพบระดับจิตแพทย์มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแบบนี้เอ่อลักษณะนิสัยที่แท้จริงของงูอะค่ะจริงๆลักษณะนิสัยเขาเป็นอย่างไรบ้างคะ
ปกติงูเนี่ยเขาจะชอบอยู่ในพื้นที่ที่แอบอ่ะเขาจะซ่อนแอบตัว
ครับผม
อาใช่ค่ะ
มากกว่า แล้วเขาจะออกมาให้เราพบเห็นเฉพาะเวลาที่เขาออกหาอาหาร ก็คือช่วงเวลาพลบค่ำหรือตอนเช้ามืดที่คนส่วนใหญ่จะเจอหรือว่าก็ช่วงกลางคืน
ครับผม
ค่ะ
แต่หลังจากเขาได้กินเหยื่อแล้วเนี่ยเขาก็จะกลับที่ที่เขาเคยอยู่แล้ว
ค่ะ
อ๋อ
เขาก็จะไม่ออกมาให้พบเห็นอีก จนกว่าเขาจะหิวในรอบต่อไป
ถ้าหากว่าเราทำกิจกรรมอยู่ครับแล้วเกิดพบเจองูเข้าเนี่ยนะครับเราควรจะปฏิบัติตนอย่างไรครับ
โอ้โฮถ้าเป็นจัดนี่วิ่งก่อนเลยค่ะคุณหมอ
ตัวอย่างเหมือน
อะไรกันครับน้องจัสวิ่งก่อนเลย ไม่ควรทำนะครับ หากพบเห็นงูควรตั้งสติก่อนครับ อย่าตกใจ ถ้าเรายังอยู่ห่างจากงูก็อย่าเข้าไปใกล้ เพราะงูก็จะไม่เข้ามาเหมือนกันครับ แต่ถ้าเจอในระยะใกล้ ควรอยู่นิ่งๆ ปล่อยงูเลื้อยไป แต่ถ้างูไม่ไปก็ก้าวถอยหลังช้าๆ จนพ้นระยะประมาณสองเมตร และถ้าเรามีเหตุจำเป็นต้องเข้าไปในพื้นที่รก หรือว่าอาจจะมีงูก็ควรจะใส่รองเท้าบูทยาวเพื่อป้องกัน และควรใช้ไม้ยาวๆเคาะตามพื้นเพื่อส่งเสียงดังให้งูหนีไปครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับความหลากหลายของงูทั้งงูมีพิษและไม่มีพิษเดี๋ยวกลับมาดูกันช่วงหน้าค่ะ
ช่างคิด ช่างสังเกต
แบงค์คะเมื่อสักครู่นี้เราก็ได้มีโอกาสเดินดูงูมากมายหลากหลายสายพันธุ์เลยแล้วก็แต่ละสายพันธุ์เนี่ยก็มีอยู่หลายสีด้วยกันเนาะ
ใช่แล้วครับสีสันของงูนี่แหละครับที่เป็นตัวดึงดูดให้คนชวนมองกันมากเลยครับคุณหมอครับไม่ทราบว่างูในหนึ่งสายพันธุ์เนี่ยครับสามารถมีได้หลายสีสันหรือเปล่าครับ
เอ่อเป็นไปได้ค่ะ ยกตัวอย่างใน งูเห่าที่มีพิษละกัน เขาก็มีหลากหลายสีสัน ความหลากหลายของสี
ครับผม
แล้วก็บวกกับ เอ่องูชนิดอื่น ยกตัวอย่างอย่างงูหลามที่มีการนำเขาไปเพาะพันธุ์เลี้ยง
อืม
แล้วก็ให้ได้สีสันสวยงามขึ้นมา
แล้วอย่างงูไม่มีพิษอย่างเช่นงูหลามกับงูเหลือมเนี่ยค่ะมีความแตกต่างกันยังไงอะคะ
อันนี้หมอจะแนะนำให้ดูลักษณะลวดลายของงูสองชนิดบริเวณศีรษะ
ค่ะ
เอ่อลวดลายบนศีรษะเอ่อบนหัวเขาจะไม่เหมือนกัน
ครับผม
ยกตัวอย่างลวดลายของ หัวงูหลาม
ค่ะ
จะเป็นลูกศรเป็นลายลูกศรพาดอยู่บนด้านบนถ้าเรามอง
อืม
ค่ะ
อ๋อครับผม
top view แต่ถ้าเป็นงูเหลือมเนี่ยเขาจะมีขีดเป็นขีดเล็กๆพาดตาเขา
อ๋
อ๋อ
ทั้งสองข้าง
อ
ค่ะ
เออก็จะเป็นจุดบอด
แล้วแบบนี้เนี่ยมีคนเอางูไปเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงด้วยหรือเปล่าคะคุณหมอ
เอ่อปัจจุบันนี้บ้านเราเริ่มเยอะขึ้น แล้วก็ส่วนใหญ่ที่นิยมเลี้ยงก็เป็นถ้าเป็นงูบ้านเราก็เป็นพวกงูหลาม เพราะว่าเขา
อ๋อ
อืม
เชื่อว่ามันสามารถทำให้เชื่องได้ง่ายกว่างูเหลือม
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นงูต่างประเทศในกลุ่มงูไม่มีพิษก็พวกงูคอนงู
อืม
ครับผม
คิง งูมิ้วอะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
คุณหมอครับแล้วสำหรับงูมีพิษและงูไม่มีพิษอะครับเราสามารถที่จะแยกแยะลักษณะเฉพาะมันได้ยังไงอะครับ
เอ่อถ้าในเรื่องของกลุ่มงูมีพิษกับงูไม่มีพิษเนี่ยถ้าอธิบายในเชิงของสีสันหรือว่าลักษณะเกล็ด
ค่ะ
หรือลักษณะจำเพาะของรูปทรงหัวเนี่ย
ครับผม
ถ้าถ้า จำลักษณะหมอจะแนะนำให้จำลักษณะของงูมีพิษเป็นหลักมากกว่า
อ๋อครับผม
อ่ายกตัวอย่างกลุ่มงูสีเขียว
ครับ
อ่าอย่างกลุ่มงูเขียวหางไหม้กับกลุ่มงูเขียวปากจิ้งจกบางคนถ้าไม่รู้จักก็คิดแต่ว่างูสีเขียวเป็นงูมีพิษหรือเปล่าแต่นี่
ค่ะ
อืม
อืม
ถ้าเจาะลึกไปในกลุ่มงูมีพิษกลุ่มงูเขียวหางไหม้ ถ้าดูลักษณะ หัวเขาเนี่ยถ้ามีเวลาสังเกตไม่กลัวเขาเนี่ย
ค่ะ
มองจาก top view ด้านบนหัวเขาจะเป็นทรงสามเหลี่ยมชัดเจนคอเขาจะคอดพอดูได้ในลักษณะอย่างนี้แล้วก็อีกลักษณะหนึ่งคือ
อื ม ครับผม
เขาจะมี pit organ เป็นร่องอยู่ระหว่างจมูกปลายจมูกกับตาเขาอันนี้ในลักษณะของกลุ่มงูมีพิษ งูเขียวหางไหม้เนี่ย
ครับผม
จะมีลักษณะอย่างนี้ส่วนงูอื่นที่อาจจะพอแยกแยะได้อย่าง งูเห่า
ค่ะ
งูเห่าที่บ้านเรามี สามกลุ่มเนี่ย พฤติกรรมเบื้องต้นเลยถ้าเลื้อยหรืออะไรเนี่ยเราอาจจะมองเห็นดอกจันเขาถ้าเป็นกลุ่มงูเห่าไม่พ่นพิษ
อื ม
แล้วก็ ถ้ารวมทั้งสามชนิดเลยเนี่ยก็คือถ้าเขาถูกคุกคามหรืออยู่ในระยะใกล้ๆฉกกัดก็คือเขามักจะแผ่แม่เบี้ยก็คือชูคอขึ้นมาแล้วแผ่แม่เบี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องจำอีกอะบางการแผ่แม่เบี้ยของงูเห่ากับการยกยกหัวของงูไม่มีพิษเช่นงูทางมะพร้าว
อืม ค่ะ
ครับผม
ก็จะไม่เหมือนกัน
อืม อืม
ถ้าเราจำสีสันหรือลักษณะเด่นๆของงูมีพิษได้เนี่ย ก็เท่ากับเรา สามารถจำแนกได้ในระดับหนึ่งค่ะ
ครับแล้วในกรณีที่มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากการโดนงูที่มีพิษกัดเนี่ยครับเราจะมีวิธีการช่วยเหลือเขายังไงล่ะครับ
อืม
พื้นฐานหลักในการรักษาผู้ที่ถูกงูพิษกัดก็คือต้องได้รับเซรุ่ม
อืม
ค่ะ
ได้ทันเวลาแล้วก็ถูกต้องด้วยก็คือ
อืม
ควรจะมีการปฐมพยาบาลอย่างเร่งด่วนแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลที่ใกล้ ยารักษาที่ได้ประโยชน์แล้วได้ผลที่สุดปัจจุบันก็คือเซรุ่มแก้พิษงูค่ะ
อืม
อืมครับ
แม้ว่างูไม่มีพิษจะมีมากกว่างูมีพิษ แต่ถ้าโดนกัดให้คิดว่างูทุกชนิดมีอันตรายไว้ก่อนครับ ควรรีบทำการพยาบาลเบื้องต้นทุกครั้ง โดยการล้างแผลด้วยน้ำสะอาดหรือน้ำเกลือทันที ใช้ผ้าพันแผลพันจากแผลถึงข้อต่อที่ใกล้ที่สุด แล้วใช้ไม้มาดาม และพยายามให้ผู้ป่วยเคลื่อนไหวบริเวณที่ถูกกัดให้มันน้อยที่สุด หลังจากนั้นก็รีบไปส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด และฉีดเซรุ่มแก้พิษงูหากถูกงูพิษกัด
พูดถึงเซรุ่มแล้วเนี่ยที่มาของเซรุ่มนี่เราได้มายังไงอะคะ
เป็นการนำพิษงูเริ่มต้นก็คือต้องมีพิษงูชนิดที่เราจะผลิตเซรุ่มแก้พิษงูก่อน
ค่ะ
แล้วเราจะนำพิษงูปริมาณน้อยๆเริ่มจากน้อยๆไปผสม
อืม
ตัวพาบางอย่าง
อืม
ฉีดกระตุ้นในม้าให้ม้าสร้างภูมิต้านทานพิษขึ้นมา
อ๋อ
อ๋อ
แล้วเราใช้เลือดม้ามาผลิตเซรุ่มแก้พิษงู
อืม
อ๋ออย่างนี้เหมือนหลักการพิษต้านพิษเลยนะคะ
ค่ะ ก็ไม่เชิงเพราะว่าเซรุ่มมันเป็นแอนติบอดีเป็นตัวที่ต้านพิษจากจากสัตว์ที่เราเอาพิษไปฉีดกระตุ้น
อ๋อได้มาอีก
อ๋อครับผม
แล้วแล้วแอนติบอดีตัวนั้นเนี่ยมันใช้เป็นยารักษา
ทีหนึ่ง อืม
มันเป็นลักษณะอ้อมมากกว่า
อืม
อืมแต่ถ้าพูดถึงเรื่องงูกัดแล้วเนี่ยก็ทำให้งูดูน่ากลัวขึ้นมาอีกครั้งนะคะแบงค์
อืมแต่จริงๆแล้วแบงค์ว่ามันก็ไม่ค่อยน่ากลัวนะครับเพราะว่าถ้าเรามองเนี่ยบางทีมันอาจจะมีประโยชน์ด้วยก็ได้นะครับใช่ไหมครับคุณหมอ
ค่ะ
การที่เขามากัดเราเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นลักษณะป้องกันตัวเขา
อืม
แต่ในธรรมชาติเนี่ยเขาถือเป็นสัตว์ตัวหนึ่งในระบบนิเวศ
ค่ะ
ก็ช่วยควบคุมปริมาณหนูในธรรมชาติ
อืม
อ๋อ
ถ้าเราไปตีงูตายหมดเลยเขาก็หนูก็แพร่พันธุ์ได้ได้เยอะไม่มีตัวกำจัดในธรรมชาติ
อืม อ๋อครับผม
ค่ะ
ก็คือเป็นตัวที่ควบคุมระบบนิเวศอย่างหนึ่งให้สมดุลนะคะ
อืม และเดี๋ยวช่วงหน้านะคะกลับมาพบกับเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อเกี่ยวกับงูนะคะแต่จ๊ะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นจริงอย่างไรบ้างเดี๋ยวกลับมาพบกันช่วงหน้าค่ะ
ช่างคิด ช่างสังเกต
พูดถึงเรื่องความเชื่อแล้วน้องๆทั้งสองมีเรื่องสงสัยเยอะเลยละครับ งั้นเราตามไปดูกันครับว่าความเชื่อเกี่ยวกับงูนั้นมีความเชื่ออะไรบ้าง
โอ้ยแล้วมีอยู่ความเชื่อหนึ่งค่ะที่จัสเคยได้ยินมานานแล้วแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเป็นจริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าถ้าเราไปเอาไข่ของงูจงอางมาค่ะงูจงอางมันจะตามมากัดเราอันนี้จริงไหมคะ
อันนั้นก็นับเป็นความเชื่อของไทยเรื่องหนึ่งเหมือนกัน แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่มีพฤติกรรมแบบนั้นหรอกค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าจะมีเนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับในฤดูกาลผสมพันธุ์มากกว่า
อืม อ๋อค่ะ
ที่มันจะมีการปล่อยฟีโรโมนของตัวเมีย ที่ตัวผู้เขาจะตามกลิ่นของตัวเมียไปเพื่อผสมพันธุ์
อ๋อ
มันก็เคยมีรายงานที่ต่างประเทศที่เขามีการฆ่าตัวเมียของงูชนิดหนึ่ง
อืม ค่ะ
แล้วเอากลับไปบ้านเป็นกระท่อมของชนพื้นเมือง
ครับผม
อืม
แล้วปรากฏว่าญาติเขากลับมาที่กระท่อมช่วงเย็นเนี่ย
ค่ะ
เขาเห็นญาติเขานอนตายอยู่
อ๋อ
แล้วในกระท่อมนั้นน่ะก็คือมันก็มีซากตัวเมียอยู่เป็นกลุ่มงูมีพิษของประเทศนั้น ก็เลยเข้าใจว่าน่าจะญาติเขาที่ตายอยู่เนื่องจากงูตัวผู้มันตามกลิ่นตัวเมียมา
อืม อ๋อ
แต่ในลายจงอางหวงไข่แล้วตามมาคิดว่าไม่จริง เพราะว่าในของสถานสาวภาเราเองเนี่ยเราก็เคยไปเก็บไข่งูจงอางในธรรมชาติมา
ค่ะ
ก็ไม่มีปัญหา
อืม
เพราะว่าเราก็พักค้างอยู่ในพื้นที่อยู่อยู่ข้ามคืนเหมือนกันถึงจะกลับกรุงเทพ
ค่ะ อืม
แล้วจริงๆเราอยากเจอแม่เขาแต่แม่เขาไม่อยู่
แล้วอย่างงูแสงอาทิตย์อะค่ะที่เวลาบอกว่ากัดคนแล้วถ้าอาทิตย์ขึ้นปุ๊บ
อ๋อก็คือตาย
คนจะตายเลยอันนี้จริงไหมคะ
อันนั้นก็เป็นความเชื่อตั้งแต่โบราณของไทย เข้าใจว่าเป็นการสอนให้ลูกหลานไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับงู
อ๋อครับผม
และบวกกับงูแสงอาทิตย์เนี่ยลักษณะสีสันเขาเนี่ยใกล้เคียงกับงูเห่า
อืม
ครับพอเดินมาถึงตรงนี้แล้วนะครับเห็นโครงกระดูกของงูนะครับก็คงจะอดถามไม่ได้ครับถึงแนวโน้มของจำนวนประชากรงูในบ้านเราเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์หมอ
ถ้าโดยภาพรวมแล้วจำนวนเขาลดลงเห็นได้ชัดในบางชนิด
อืม ครับผม
ดูจากจำนวนที่สวนงูเราเคยได้รับบริจาคจากหน่วยที่เขามีหน้าที่จับงูเวลาชาวบ้านเดือดร้อนและเรียกไปจับ
ครับ
แล้วก็บวกกับการที่ความเชื่อเรื่องการกินงูแล้วช่วยเรื่องสุขภาพ แล้วมันก็จะมีการลักลอบออกไปอย่างพวกงูเห่า
อืม
ที่
อืม
ครับผม
ยังนิยมบริโภคกันอยู่ก็ลดลงไปเยอะเหมือนกันค่ะ
อืม อืม
ค่ะคุณหมอคะเมื่อสักครู่ก็ได้รู้ถึงแนวโน้มประชากรงูกันไปแล้วแล้วกับคนบ้างล่ะคะในแต่ละปีนี้มีคนถูกงูกัดเยอะไหมคะ
อืม ครับ
ถ้ารายงานจากกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยตัวเลขมันจะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า ราย
ค่ะ
ต่อประชากร หนึ่งแสน คน
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในในกลุ่มนี้ก็มีอัตราตายแค่ประมาณ ศูนย์จุด จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ก็นับว่าต่ำมาก
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับเราก็ต้องขอขอบพระคุณสัตวแพทย์หญิงดรลาวัลย์จันโฮมพร้อมทีมงานและสวนงูสถานสวภาสภากาชาดไทยที่ให้ความรู้กับพวกเรานะครับและได้เห็นถึงประโยชน์ของงูด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับพี่จัดหลังจากที่ดูงูมาทั้งวันแล้วเนี่ยรู้สึกกลัวงูน้อยลงไหมครับ
พี่ก็กลัวงูน้อยลงแล้วค่ะน้องแบงค์และอย่างน้อยๆนะคะวันนี้จัสก็ได้รู้แล้วว่าเวลาที่เราเจองูเนี่ยจะต้องค่อยๆตั้งสติให้ดีแล้วก็รอให้งูเขาเลื้อยผ่านไปแต่ถ้างูเขาไม่เลื้อยจากไปนะคะเราก็ค่อยๆถอยหลังอย่างช้าๆเราก็จะปลอดภัยจากงูค่ะ
ใช่แล้วครับพี่จัดซึ่งสอดคล้องกับลักษณะนิสัยของงูนะครับและประเทศไทยของเรานะครับมีภูมิอากาศแบบร้อนชื้นและภูมิประเทศที่เหมาะสมกับการอยู่อาศัยของงูทำให้ประเทศไทยนะครับมีงูกว่าสองร้อยชนิดนะครับแต่ว่ามีงูพิษเนี่ยน้อยกว่างูไม่มีพิษเนี่ยเยอะเลยนะครับ
อืม
แต่จะว่าไปนะครับพี่จัดงูมีพิษเนี่ยก็มีประโยชน์นะครับคือเราสามารถนำพิษของมันนะครับมาผลิตเป็นเซรุ่มเพื่อรักษาให้กับคนไข้ที่ได้รับการกัดจากงูนั่นเองครับ
ค่ะและอีกหนึ่งประโยชน์ที่สำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะสำหรับงูก็คือเป็นส่วนในการช่วยรักษาสมดุลทางธรรมชาตินั่นเองค่ะ
ครับและสำหรับวันนี้นะครับรายการช่างคิดช่างสังเกตปีสามโดยอพวชก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับกลับมาพบกันใหม่ได้ในอาทิตย์หน้าเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้นะครับแบงค์และพี่จัสก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อมันเกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตของของงูเขานะคะเอ่อในลักษณะเอ่อวงชีวิตของงูเนี่ยเขาเป็นสัตว์ที่จะมีการลอกคราบตลอดชีวิต เอ่อมีคำกล่าวหรือเป็นรายงานทางทางวิทยาศาสตร์เนี่ยว่างูเนี่ยจะไม่หยุดเจริญเติบโตเนื่องจากเขามีการลอกคราบอยู่ตลอด เอ่อการลอกคราบมันเกี่ยวข้องกับชั้นของผิวหนังของเขาเอ่อผิวหนังชั้นนอกเนี่ยมีการลอกหลุดออกมา แล้วหลังจากการลอกคราบแต่ละครั้งเนี่ยเขาก็จะมีการขยายทั้งขนาดในด้านความยาวกับความกว้างของลำตัวเราถึงกล่าวได้ว่าการลอกคราบเนี่ยเกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตของงูแต่ในช่วงอายุแก่ๆมากๆเนี่ยอาจจะความยาวอาจจะไม่ชัด แต่อาจจะไปออกที่ความกว้างมากกว่า
ช่างคิด ช่างสังเกต